ก่อนที่จะไปชมความน่ารักของน้องไรอันเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มาอัปเดตโพสต์ของน้องไรอันกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 19 กรกฎาคม 2566 อัปเดตโพสต์ จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ ลำพูน น่ารักขนาด ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะครับ เดินทางกลับบ้านกันโดยสวัสดิภาพนะครับ พบกันใหม่ครับ พร้อมอิโมจิรูปหัวใจนะคะ ก็เป็นความน่ารักของน้องไรอันนะคะ หลังจากที่ น้องนะคะแสดงเสร็จนะคะ ในทุกๆครั้งน้องก็จะมีโพสต์ขอบคุณ FC แฟนคลับในจังหวัดนั้นๆนะคะ เมื่อคืนก็มีโอกาสได้รับชมไลฟ์สดของน้าปลานิภาประดิษฐ์ขำนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆของ FC แฟนคลับแล้วก็น้องไรอันนะคะ แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆเสียงหวานๆก็รู้แล้วค่ะว่าเสียงน้องไรอันนั้นกับลำไยลำพูน ความหวานนั้นกินกันไม่ลงจริงๆเลยค่ะ ชอบมากมีอยู่ตอนนึงนะคะที่ ตัดเอามาให้ FC แฟนคลับได้ชมกันนะคะ ตอนที่มีคุณแม่คนหนึ่ง เขียนจดหมายน้อยมาหาน้องไรอันนะคะ แล้วน้องก็มีความพยายามที่จะอ่านเป็นภาษาเหนือนะคะ ใจความจดหมายนั้นนะคะ คุณแม่ก็ได้มอบเงินค่าน้ำมันรถให้น้องไรอัน 10,000 บาทนะคะ ซึ่งเป็นความน่ารักมากๆเดี๋ยวเราชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
เปิดนะมีอะไรนี้ไหมแม่
ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook กาจบัณฑิตจำปาสินและขอบคุณคลิปจาก
ได้ครับ เพลงว่าพยายามอ่านครับ
Facebook น้าปลานิภาประดิษฐ์คำนะคะ แม่ๆก็ไปรับชมคลิปเต็มได้นะคะที่
ลูกหลานมาบ้านมาได้เลี้ยงข้าว
Facebook ของน้าปลาค่ะ
ด้าน ตาม ลูกหลามาบ้านบ่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแม่แม่มวยทำงานบางคนแข้งขากับบดี บางคนหูตา ฝ้าฟางขับรถมาหากับบได้ เลยฝากค่าน้ำมันมาให้ลูก10,000ครับแม่สัญญาไม่จะชวนลูกหลานมาแอลเชียงใหม่อีกครั้งเจ้านะลูกนะ FC ภาคเหนือเลยเจ้า แม่เชียงใหม่ขอเพลงบุพเพสันนิวาสของพี่เปีย ยังร้องไม่ได้ครับ ไม่อายตามน้องกลับบ้านยังไม่ได้เพลงเดียวเศรษฐีดินปั้น มารักกับพี่มารักกับพี่แม่เนื้อเย็นพี่จะพาไปนั่งเบนใส่รูปเลยกินลมเลนนะน้องเอ๋ย
ใช่หวาน
มาแม่
จะกัดเอา